สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ เราจะไปที่ตำบลวังตะเคียนนะครับ เพื่อ ดูวิธีการเลี้ยงหอยนะครับ ของ ชาวบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางใกล้ถึงแล้วนะครับอีกสักพักก็น่าจะถึง นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ นะครับ ไม่ไกลก็น่าจะถึงแล้ว นี่ก็เราใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับติดตามกันด้วยนะครับ นี่กำลังเดินทางไปครับก็ตอนนี้ ก็ เดี๋ยวถึง ดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับ ไปดูวิธีการเลี้ยงหอยนะครับ แล้วก็การทำเกษตร เศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับ ของพี่พัชระธมาศนะครับ เป็นพี่พี่ชายที่ผมนับถืออีกคนหนึ่งนะครับทำงานร่วมกันมานะครับเราจะเดินไปทางไปบ้านของแกนะครับ นี่ ก็ ที่ตำบลวังตะเคียนนะอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ตอนนี้ถึงหนองค้านะบ้านหนองค้านะครับ บ้านแกอยู่แถวบ้านแก่ง นะครับนนเปล่านะครับ อีกสักพักก็จะถึงนะครับ อดใจรอนิดหนึ่งนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ